สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ตุ่มจะพาเพื่อนๆมาดูตะวันตกดินนะคะ ที่ภูเก็ตค่ะ ทะเลอันดามันบ้านเรานะคะ ขึ้นชื่อเลยค่ะว่าทะเลสวยฟ้าสวยนะคะ นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ เสน่ห์อันดามัน พอดีมาจัดงานแต่งให้ลูกค้านะคะ แล้วก็เห็นท้องฟ้าอดไม่ได้ขอแวบมานิดนึงค่ะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ ได้รับพลังแสงที่แบบว่าไม่อยากจะบรรยายเลยอะค่ะ อันนี้นะคะ คือให้เพื่อนๆรับพลังงานจากพระอาทิตย์ไปเต็มๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้ขอไม่บรรยายเนาะ ให้เพื่อนๆแบบว่า ให้ภาพเล่าเรื่องนะคะ ท้องฟ้าทะเลค่ะอันนี้เป็นแสงไฟที่คนทำนะคะ อันนี้เป็นธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติล้วนๆ อันนี้เป็นธรรมชาติจากมนุษย์ เพราะว่ามนุษย์ก็คือธรรมชาติ อันนี้ธรรมชาติแท้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ผมก็ขอให้เพื่อนๆ ชีวิตสุขสกายแบบนี้เลยนะคะ ทองผ่องอำไพส้ม อุ๊ย แบบสุดๆแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิต มีออร่า สุขสกาว เป็นปังเหมือนกับท้องฟ้าพระอาทิตย์ยามอัสดงอันนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ